สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มวิว TikTok ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้กระแส TikTok เนี่ยมาแรงมากๆเลย เนื่องจาก TikTok นะคะเขาสามารถทำรายได้ได้ ดังนั้นนะคะการเพิ่มวิว TikTok การเพิ่ม Follow TikTok หรือการเพิ่มไลค์ TikTok เนี่ยจำเป็นมากๆนะคะสำหรับในยุคนี้ และที่สำคัญนะคะ การเพิ่มวิว TikTok ทำง่ายมากๆค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ TikTok นะคะในการทำไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้น account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
เริ่มแรกนะคะ ก็ไป add เพื่อนกันก่อนค่ะที่โปรแกรม LINE นะคะ เปิดคำว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ @follow and like ค่ะ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ ถ้าพิมพ์ LINE แอดถูกต้องนะคะ LINE จะชื่อว่า follow emergency ค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการปั๊มวิว TikTok ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนคุยกับแอดมินนะ แอดมินนะคะส่งราคาวิว TikTok มาให้แล้วนะคะ เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 300 วิวนะคะเพื่อนๆ ราคา 39 บาทเท่านั้นค่ะ ไปจนถึง 100,000 วิวเลยค่ะ แล้วครั้งนี้นะคะ อุ้มก็จะซื้อที่ 300 วิวค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งสลิปเงินมาให้เนาะ ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะเป็น QR code แบบนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะเซฟรูปภาพลงเครื่องแล้วก็นำไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็มาแจ้งสลิปกับแอดมินนะ หลังส่งสลิปให้แอดมินเรียบร้อยนะคะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะถามหาลิงก์วิดีโอ TikTok ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอุ้มจะสอนวิธีการส่งลิงก์ให้แอดมินนะคะ แต่ก่อนคัดลอกลิงก์เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมตั้งค่าวิดีโอเป็นสาธารณะนะคะ เพื่อที่มันจะสามารถทำไลค์ทำวิวได้ค่ะ ขั้นตอนนะคะเข้าโปรแกรม TikTok เลยค่ะ แล้วก็เลือกคลิปมา1วิดีโอนะคะ ที่ต้องการจะทำวิว พอกดเข้าวิดีโอมานะคะ ให้เลือกจุด 3 จุดค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า copy link เท่านี้นะคะ ก็จะได้ลิงก์มาแล้วให้เรานำลิงก์มาส่งให้แอดมินในแชทแบบนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มทำงานนะคะ แอดมินเขาก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนนะคะ ของเดิมเนี่ยอุ้มมีอยู่ที่ 177 วิวค่ะ แล้วก็วันนี้ซื้อเพิ่มอีก 300 นะคะ หลังจากนี้นะเราก็ไปรอยอดวิวขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 177 วิวค่ะ ระหว่างที่รอยอดนะคะ ก็อย่าลืม refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้นะคะก็ refresh หน้าจอเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่านะคะยอดขยับขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ จาก 177 เป็น 481 วิวค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตารอยอดไม่นาน เป็นไปตามคำเคลมทุกอย่างเลยค่ะ หลังจากยอดวิวขึ้นครบนะคะ แอดมินเขาก็มีบริการส่งงานแบบนี้ด้วยค่ะ มันก็เป็นการแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าโอเคงานครบนะคะ ยอดขึ้นครบ เป็นบริการที่ใส่ใจมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิวใน TikTok ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตา หากใครนะคะที่สนใจอย่ารอช้าค่ะ รีบทักไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followandlike นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น LINE แอดไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยอย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ